หัตถ์เทวะธิดาพญายม ชายายอดรัก ทรราชไร้ใจ ตอนที่ 17 ผู้ใดนั้นหรือจะถูกชำระความ โปรดละเว้นข้าเถิด ละเว้นข้าด้วยเถิด หว่างคิ้วของเกอซีย่นเข้าหากันเล็กน้อย ก่อนที่นางจะกระตุกปลายแส้หวดลงไปเป็นแนวโค้ง เกิดทรงเส้นที่สวยงามกลางอากาศ ก่อนจะตกกระทบร่างของบ่าวหนุ่มผู้นั้นอย่างหนักหน่วง ความเจ็บปวดอย่างหนักหนากระจายไปทั่วร่างของเสี่ยวซื้อ ก่อนที่ท่อนแขนขาของมันจะกระตุกเต้น เสียงร้องโอดครวญยังมิทันได้เล็ดลอดออกจากปาก มันก็หมดสตินิ่งสนิทไปแล้ว แต่จะอย่างไรก็ตามที ถ้อยวาจาที่หลุดออกมาจากปากบ่าวชั่วช้าผู้นี้ นับว่าเป็นประโยชน์อยู่ไม่น้อย มุมปากของเกอซียกยิ้มขึ้นอย่างน่าสยอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ชีวิตไร้ค่าของมันผู้นี้ นับว่ายังควรค่าแก่การปล่อยทิ้งไว้ แม่นมเฉินผู้ถูกเหยียบจมธรณี กระทั่งทั่วทั้งกายมีแต่บาดแผลและคราบโลหิต เกรอะกรัง ค่อยๆแหงนเงยยกศีรษะของตนขึ้น เพื่อแลดูเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิด ในตาที่ฝ้ามัวสะท้อนให้เห็นภาพร่างของเกอซี หยาดน้ำตาร่วงหล่นอาบแก้มในทันใด คุณหนู คุณหนูจริงๆด้วย ข้ารู้ว่าคุณหนูจะต้องไม่ตาย ข้ารู้ว่าฮูหยินจะต้องปกป้องคุณหนูเจ้าค่ะ เกอซีทอดสายตาลงมามองแม่นมเฉินที่ยังคงกองจมอยู่กับพื้น ด้วยใบหน้าที่เจิ่งนองไปด้วยหยาดน้ำที่หลั่งริน ทั่วร่างของหญิงชราเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบโลหิต ประกายตาที่ยากจะเข้าใจ ฉายวาบผ่านออกมาจากดวงตาของเกอซีอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะหายวูบไป เกอซีได้ยินถ้อยวาจาทั้งหมด และเห็นเหตุการณ์ที่แม่นมเฉินตีรันฟันแทงอย่างสู้ไม่ถอย เพื่อหน้าหลานเกอซีด้วยไมตรีจิตและความรักความอาทรจากเบื้องลึกของจิตใจ นางคือบ่าวผู้จงรักภักดีอย่างถึงที่สุด ความซื่อสัตย์ภักดีของนางนั้นล้ำลึก กระทั่งนางยังสามารถยอมสละชีวิตเพื่อล้างแค้นให้แก่คุณหนูของตนได้ นางไม่ยอมนิ่งเฉย แม้ว่าคุณหนูของนางจะหายตัวไปแค่วันเดียว ในห้วงแห่งความทรงจำอันโหดร้ายทารุณของหน้าหลานเกอซีนั้น แม่นมเฉินผู้นี้คือผู้ที่เลี้ยงดูทนุถนอมนางมาตั้งแต่ครั้งยังเยาว์วัย หญิงชราผู้นี้ยอมให้ตนต้องทุกข์ทนกับความหิวโหยอิดโรย ยอมเผชิญหน้าอย่างไม่หวาดหวั่นต่อความยากลำบากทั้งปวง แต่จะไม่ยอมให้คุณหนูของนางต้องกล้ำกลืนความเศร้าโศก คลุกเคล้าความอยุติธรรม หากไม่ใช่เพราะมีแม่นมเฉินผู้นี้คอยดูแลอยู่ข้างกายมาโดยตลอด เกรงว่าหน้าหลานเกอซีคงจะไม่เหลือลมหายใจรอดมาได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ความรักความเอื้ออาทรเยี่ยงนี้เป็นความรู้สึกที่แปลกออกไป ซึ่งเกอซียังรู้สึกไม่คุ้นชินนัก หากแต่ขณะเดียวกัน มันกลับสร้างความอิจฉาน้อยๆให้เกิดขึ้นภายในใจ ผู้ที่คอยปกป้องดูแลนางเช่นนี้ ก็มีดุจเดียวกันในช่วงชีวิตจากโลกอดีต ตัวตนดั้งเดิมของนาง หากแต่คนผู้นั้น เกอซีรีบตรงเข้าไปช่วยพยุงร่างของแม่นมเฉินให้ค่อยๆหยัดกายขึ้นมา หญิงสาวยกศีรษะแม่นมเฉินให้แหงนสูงขึ้น ก่อนจะลงมือกดจุดต่างๆบนร่างกายอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม่นมเฉินผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสยามนี้ ที่กลางอกของนางเจ็บปวดทรมาน ราวกับมันจะฉีกขาดออกจากกันเสียให้ได้ ตลอดทั่วทั้งผนังปอด เจ็บแปลบประดุจถูกปลายหนามแหลมระดมทิ่มแทง กระทั่งเดินลมหายใจก็ยังไม่สะดวกนัก ช่องท้องที่ถูกแรงเตะอัดกระแทกเข้าอย่างหนักก่อนหน้า ทำให้อวัยวะภายในเจ็บปวด หากแต่จู่ๆอาการเจ็บปวดทรมานทั้งหลายทั้งปวง พลันหายเป็นปลิดทิ้ง แม้แต่โลหิตที่ไหลพรากออกมาตามรอยแผลปริต่างๆ ยังค่อยๆไหลซึมช้าลงเรื่อยๆ กระทั่งโลหิตตลอดทั่วทั้งร่างหยุดการหลั่งไหลออกมาในที่สุด แม่นมเฉินแหงนเงยศีรษะขึ้น จ้องหน้าเกอซีผู้อยู่ตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ ความเยือกเย็นหยิ่งผยอง คือสิ่งที่ประจักษ์กับสายตาบนใบหน้าของเกอซีในยามนี้ เกอซีไม่เอ่ยอธิบายคำใด นางเพียงหัวเราะขึ้นเบาๆ แม่นม รอให้พวกเรากลับเข้าไปในห้องก่อน ให้ข้าได้ชำระความเรื่องราวที่คั่งค้างกับพวกมันเสียก่อน ข้าจะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้ท่าน ชำระความกับพวกมัน ดวงตาของแม่นมเฉินเบิ่งค้าง นางรีบเอ่ยปากร้องเสียงหลง คุณหนู พวกมันมีพลังปราณในชั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่ม ท่านจะเป็นคู่ต่อสู้กับพวกมันได้อย่างไรเจ้าคะ เสียงร้องอย่างแตกตื่นตกใจของแม่นมเฉินทำให้พวกที่ยืนรายล้อมสะดุ้งโหยง จางซานเป็นผู้มีระดับฝีมือพลังปราณขั้นสูงสุดในบรรดาของพวกมันทั้งหมด เพียงไม่กี่ปีมานี้ มันสามารถพัฒนากำลังปราณได้ถึงระดับสูงสุดขั้นที่สองในกำลังปราณระดับขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่ม ด้วยสายตาที่เฉียบคมของมันเห็นแจ้งว่าเกอซีผู้ไร้ค่าไม่มีรากฐานแห่งกระแสปราณมิอาจฝึกฝนพลังฝีมือได้ ย่อมไม่อยู่ในสายตาของมัน ความตื่นตะลึงก่อนหน้านี้ แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวเดือดดาลขึ้นมาทันตา พวกมันผู้มีพลังฝีมือในระดับขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่ม ทว่ากลับถูกทำให้ตื่นผวาหวาดกลัว กระทั่งไม่อาจควบคุมจิตใจของตนได้ ทั้งผู้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ขวัญกระเจิงเหล่านั้น กลับกลายเป็นเพียงสตรีสูญค่าที่ไร้สิ้นพลังยุทธอีกด้วย นับเป็นความเสื่อมเสียน่าละอาย กระทั่งพวกมันแทบอยากจะจบชีวิตตนลงมากกว่า ส่วนสาเหตุที่พ่อบ้านหลี่ถูกสังหารด้วยมือของนางผู้นั้น คงสืบเนื่องด้วยในตอนนั้น เขายังไม่ทันได้ตั้งรับ จางซานจ้องเขม็ง ราวกับจะกินเลือดเฉือนหนังของหญิงสาวผู้ที่อยู่เบื้องหน้า วันนี้คุณหนูสามดูช่างขวัญกล้าเสียจริง ยังไม่รู้เลยว่าผู้ใดจะเป็นฝ่ายชำระความกับผู้ใดกันแน่ เห็นทีข้าคงต้องสั่งสอนให้เจ้าได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเสียแล้ว แม่นมเฉินหวาดกลัวจนใบหน้าซีดขาวราวกับซากศพ นางรีบเข้าไปยืนขวางหน้าเกอซีบดบังกรอบสายตาของพวกบ่าวไพร่ใจทมิฬ คุณหนูรีบหนีไปเจ้าค่ะ ข้าจะขวางพวกมันไว้เอง คุณหนูรีบกลับเรือนใหญ่ไปขอความช่วยเหลือจากนายท่านเถอะเจ้าค่ะ เกอซีมองดูแม่นมเฉินผู้ยืนขวางอยู่เบื้องหน้าอย่างห้าวหาญด้วยความฉงน แม้แผ่นหลังของแม่นมเฉินจะสั่นระริก หากแต่ฝ่าเท้ากลับไม่ยอมถอยร่นแม้แต่เพียงก้าวเดียว ความเย็นชาไร้หัวใจของเกอซี พลันถูกโอบล้อมไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่น ในช่วงชีวิตนี้ยังมีผู้ที่พร้อมสละชีวิตพลีตนเข้าสู่ความตายเพื่อปกป้องนางอย่างแท้จริง
ตอนที่ 18 ความเสื่อมเสียแห่งหน้าหลาน เกอซีวางมือลงบนไหล่ที่บอบบางของแม่นมเฉิน น้ำเสียงของนางอ่อนโยนนุ่มนวล แม่นมท่านอย่ากลัวไปเลย แค่เพียงเจ้าพวกนี้ข้าสามารถหาทางจัดการกับพวกมันได้อย่างสบาย กล่าวจบ สายตาที่จ้องเขม็งประดุจพยัคฆ์ไล่พิฆาตเหยื่อของเกอซี ก็หันไปหยุดตรงบรรดาบ่าวไพร่ที่รายล้อม พวกเจ้าทุกคนคงหลงลืมไปกระมัง ว่าข้ายังคงอยู่ในฐานะนายของเจ้า พวกเจ้ากล้าล่วงเกินข้าเช่นนี้ แสดงว่าพวกเจ้าหาได้เกรงกลัวต่อโทษทัณฑ์จากสกุลหน้าหลานไม่ <laughs> พวกที่อยู่ในห้องต่างพากันแหงนหน้าหัวเราะสนั่น ใบหน้าเริงร่าของพวกมันแฝงไว้ด้วยความเย้ยหยันย่ามใจ สกุลหน้าหลานงั้นหรือ <laughs> ข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนว่าอย่าได้เพ้อฝันไปไกลนัก ผู้ใดไม่รู้บ้างว่าเจ้าคือความเสื่อมเสียแห่งสกุลหน้าหลาน การมีอยู่ของเจ้าทำให้คนสกุลหน้าหลาน ต้องถึงกับความละอาย บางทีหากเจ้าสิ้นสูญไปเสีย นายท่านคงจะได้พบกับความสุขเสียที พวกที่เหลือต่างให้ความเห็นพ้องคล้อยตาม ถูกแล้ว ลูกหลานสกุลหน้าหลานแต่ละคนล้วนเป็นอัจฉริยะอย่างน่าเกรงขาม ผู้ใดบ้างไม่เป็นที่เลื่องลือในดินแดนเหยียนจริง แต่ช่างโชคร้าย เพียงเมื่อเจ้าถือกำเนิดขึ้นมา ตระกูลหน้าหลานก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ใด อีกทั้งแท้จริงแล้วก็ยังไม่มีผู้ใดรู้ว่าเจ้าคือบุตรสาวแท้ๆของนายท่านจริงหรือไม่ด้วยซ้ำ บางทีนางอาจจะเป็นบุตรสาวที่ถือกำเนิดจากชายชู้ก็เป็นได้ ผู้ใดไม่รู้บ้างว่ามารดาของนางมีมายาจิ้งจอก ผู้ใดไหนเล่าจะรู้ว่ามีบุรุษมากมายเพียงไรแล้วที่ถูกมารดาของนางปั่นหัว เสียงหัวเราะรับส่งกันไปเป็นทอดๆอึกทึกคึกโครมไปทั่วห้อง แม่นมเฉินเดือดดาลจนเนื้อกายสั่นระริก นางพยายามระงับอารมณ์ที่อยากจะพุ่งเข้าไปถึงทุบบ่าวไพร่จิตมารลิ้นปีศาจพวกนั้นให้สาสมกับความชั่วช้าของพวกมันทว่าความขุ่นเคืองแม้เพียงน้อยกลับไม่อาจพบเจอได้ในใจของเกอซี นางเพียงรั้งแม่นมเฉินเอาไว้ก่อนจะกวาดสายตาไปยังพวกบ่าวรับใช้ที่อยู่รายล้อม โอ้ เช่นนั้นก็หมายความว่าการที่ข้าถูกจับไปขายเป็นความคิดของคนสกุลหน้าหลานงั้นสิ จากห้วงลึกแห่งความทรงจำของหน้าหลานเกอซีนั้นซุกซ่อนความรักความผูกพันอย่างแรงกล้าไว้ สายสัมพันธ์ในฐานะบุตรสาวของหน้าหลานเจิ้งเจ๋อตั้งแต่ครั้งเยาว์วัยนางมักถูกหน้าหลานเฟยเสวี่ยกลั่นแกล้งอยู่เสมอ หากแต่ความเกลียดชังแม้เพียงน้อยกลับไม่เคยปรากฏ ด้วยนางให้ความรักความนับถือคนผู้นั้นในฐานะแห่งความเป็นพี่น้อง ช่างจิตใจงดงามและแสนดี สาวน้อยผู้เปราะบางอ่อนแอ แม้คนตระกูลหน้าหลานจะทอดทิ้งนานไปแล้ว นางกลับยังคงยอมอดทนกล้ำกลืนต่อชะตากรรมที่แสนอาภัพของตน จางซานส่งเสียงขึ้นจมูกด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคำขีดเขียนว่าเย้ยหยัน หากพวกเราหมายจะจัดการสังหารเจ้าเสียย่อมเป็นเรื่องง่ายดายทว่าพวกเรากลับหาทางช่วยให้เจ้าได้รอดพ้นจากความตายนั่นก็เพราะเป็นความเมตตาโดยแท้ เศษสวะเช่นเจ้าถูกขายออกไปเป็นทาสนับเป็นทางออกที่ดียอดเยี่ยมที่สุดแล้ว แม้บ่าวไพร่ที่เหลือจะไม่รู้เรื่องราวที่เกอซีถูกนำไปขายทอดตลาด ดังเช่นที่พ่อบ้านจางและเสี่ยวซื้อ หากแต่ไม่ว่านางจะเป็นเช่นไร พวกมันก็หาได้ใส่ใจไม่ พวกมันแต่ละคนล้วนจงเกลียดจนชังในตัวหน้าหลานเกอซี พวกมันหวังแค่เพียงให้นางหายตัวไปเร็วๆ เพื่อพวกมันจะได้ออกจากสถานที่รกร้างห่างไกลแห่งนี้ กลับไปยังเรือนหน้าหลานเสียที หน้าหลานเกอซีผู้นี้คือตัวอุปสรรคขัดขวางการกลับไปของพวกมัน แม้พวกมันจะทำปิดหูปิดตาไม่รับรู้เรื่องราวใดๆก็ตาม แต่ถึงอย่างไร นางก็ยังคงอยู่ในฐานะคุณหนูสามหน้าหลานเกอซีอยู่ดี เช่นนั้นเมื่อมีคนในสกุลหน้าหลานต้องการให้นางตาย พวกมันทั้งหมดย่อมถึงความยินดี จางซานชักกริชที่เหน็บอยู่ด้านหลังขึ้นมาก่อนจะค่อยๆสาวเท้าย่างสามขุมเข้าหาเกอซี เมื่อเจ้าไม่รู้จักสำนึกซึ้งในบุญคุณที่พวกเรามอบให้ซ้ำยังกลับรนมาหาที่ตายถึงที่เช่นนี้เช่นนั้นก็อย่าได้ติโทษข้าว่าไร้ความปราณีก็แล้วกัน พี่น้องทั้งหลายลงมือ ทันทีที่คำกล่าวเรียบง่ายสิ้นสุดลงพวกมันที่เหลืออีก5คนก็ขยับกายเตรียมเข้าร่วมจางซานตวัดกริชที่ทอประกายเยียบเย็นในมือออกไปพร้อมๆกับพรรคพวกของพวกมันที่ต่างรวบรวมกระแสพลังปราณขับออกมาจากฝ่ามือเพื่อพุ่งเข้าโจมตีเกอซี เกอซียกยิ้มหยันเรือนร่างบอบบางขยับเพียงแผ่วเบาเพื่อเคลื่อนกายของแม่นมเฉินผู้กำลังกรีดร้องให้หลบไปอยู่ด้านข้างอย่างนุ่มนวลปลายแส้ยาวในอุ้งมือถูกปลดปล่อยคลายสะบัดตรงเข้าไปหาบ่าวรับใช้ทั้งหก อาก เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดก้องดังไปทั่วห้องมือข้ามือข้า เพียงพริบตากระดูกข้อมือของพวกมัน3คนป่นปี้แหลกเหลวปลายข้อมือห้อยต่องแต่งไร้เรี่ยวแรงในอุ้งฝ่ามือเต็มไปด้วยรอยจ้ำสีม่วงและสีเขียว ตอนที่19ละเว้นเจ้า อาจพอเป็นไปได้ ข้อมือที่จับกุมด้ามกริชของจางซานแหลกเหลวไม่เหลือชิ้นดีกระดูกข้อมือโผล่ยื่นออกมาจนแลดูน่าขนลุก พวกที่เหลือต่างจ้องตาค้างตัวแข็งด้วยความหวาดผวาใบหน้าของพวกมันแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดไร้สีเกอซีสะบัดปลายแส้ขึ้นอีกครา เสียงร้องโหยหวนดังลั่นก่อนที่ร่างของพวกมันจะร่วงหล่นลงกระแทกแผ่นพื้นธรณีอย่างรุนแรงยามเมื่อเกอซีก้มตาแลดูพวกมันนอนกลิ้งเกลือกไปกับฝุ่นพื้นด้วยความเจ็บปวดทรมานมุมปากของนางยกยิ้มขึ้นด้วยความเหยียดหยัน เจ้าพวกฝีมือระดับแมวพิการสามขาเยี่ยงพวกมันไม่อาจเทียบได้กับเหล่าอารักขาของจูจงป้าแท่งเข็มเงินไร้เงาไม่จำเป็นต้องถูกควักออกมาใช้เลยด้วยซ้ำมิใช่พวกเจ้าหรือที่กล่าวว่าต้องการจะสั่งสอนข้าให้หลาบจำด้ามแส้ถูกยกสูงขึ้นก่อนที่มันจะถูกสะบัดใส่พื้นก่อให้เกิดประกายระยับแปรปราบไปทั่ว มิใช่พวกเจ้าหรือที่กล่าวว่าข้าเป็นคนพิการไร้สิ้นพลังปราณมิอาจฝึกฝนวรยุทธ์สมควรจะจบชีวิตลงได้แล้วดูสิว่าที่สุดแล้วผู้ใดสมควรถึงความสิ้นสูญแห่งชีวิตยิ่งไปกว่ากัน ริ้วแส้ถูกกรีดสะบัดเข้าเชือดเฉือนร่างของจางซานกระทั่งมันต้องส่งเสียงร้องโหยหวนโอดครวญ เจ้ากล้าเหิมเกิมต่อนายผู้ไร้ค่าของตนเช่นนั้นหรือผู้ใดมอบความขวัญกล้าใจสุนัขให้แก่พวกเจ้ากัน ราวกับจับจ้องแลดูหมู่มดปลวกที่พากันสูญสิ้นชีวิต เกอซีเหลือบแลพวกมันด้วยอาการเหยียดหยัน ประกายตาสีม่วงทอแสงวูบวาบฉูดฉาดออกมาจากในตาสีดำสนิทขับดวงตาคู่นั้นให้เจิดจ้ามีชีวิตชีวาคนทั้งหกตัวสั่นงันงกอยู่กับพื้นด้วยความหวาดกลัว เส้นขุมขนทั่วร่างของพวกมันตั้งขึ้นชูชันอย่างที่พวกมันไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงร้องโอดครวญจางซานพอจะเคลื่อนไหวขยับกายได้ก่อนผู้ใดมันใช้ฝ่ามืออีกข้างที่ไม่ได้รับบาดเจ็บพยุงร่างคลานเข่าเข้ามาหาปลายเท้าของเกอซีด้วยสภาพหน้าอเนจอนาถ คุณหนูพวกเรารู้ผิดแล้วขอรับคุณหนูโปรดเมตตาพวกเราด้วยเถิดขอรับ คุณหนูพวกเราทำร้ายคุณหนูก็เป็นเพราะคำสั่งของพ่อบ้านหลี่เท่านั้นจริงๆขอรับทว่าเรื่องที่คุณหนูถูกขายออกไปนั้นพวกเราไม่รู้จริงๆเพียงเคยได้ยินพวกมันคุยกันเท่านั้น พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆขอรับคุณหนูเป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาโปรดละเว้นพวกเราด้วยเถิดขอรับ เป็นเรื่องจริงขอรับเป็นเช่นนั้นจริงๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของพ่อบ้านหลี่กับหลี่ซีหลานของมันเท่านั้นจริงๆขอรับพวกเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะขอรับ เกอซีมองดูการแสดงตบตาของพวกมันด้วยความขบขันนางปล่อยให้พวกมันคุกเข่าอยู่เช่นนั้นพักใหญ่กว่าจะค่อยๆปล่อยน้ำเสียงออกมาอย่างเฉื่อยเหนื่อย ให้ข้าละเว้นพวกเจ้านั้นอาจเป็นได้ทว่าข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกเจ้าจะไม่สุมหัวกันทำร้ายข้าอีกในวันหน้าพวกเจ้าอาจหาทางนำข้าขายออกสู่ตลาดอีกครา จางซานนิ่งอึ้งตาค้างด้วยความโง่งมก่อนที่มันจะรู้สึกตัวและรีบฉวยเอามือข้างที่ได้รับบาดเจ็บยกขึ้นชี้ตรงไปบนท้องฟ้าเพื่อเอ่ยถ้อยสัจจะวาจาออกมา ข้าจางซานขอสาบานว่าจากนี้และตลอดไปข้าจะคอยติดตามรับใช้คุณหนูอย่างเต็มกำลังความสามารถหากข้าผิดคำสัตย์ปฏิญาณขอให้สายฟ้าสวรรค์ผ่าลงทัณฑ์ตัวข้า พวกที่เหลืออีก5 คนรีบกระทำตามอย่างที่จางซานท่านผู้นำทันทีพวกมันฝืนทนต่อความเจ็บปวดรีบกุลีกุจอแทรกกายคลานเข่าเข้าไปหาเกอซีให้ได้เป็นคนแรกด้วยเกรงจะต้องกลายเป็นผู้เอ่ยกล่าวสัจจะวาจาเป็นคนสุดท้ายแม่นมเฉินยืนตะลึงนิ่งค้างไปกับภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าสายตานางแทบไม่เชื่อสายตาเลยว่าคุณหนูจะเปลี่ยนเป็นสตรีผู้เหี้ยมหาญได้ถึงเพียงนี้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่เพียง1 วันหลังจากการหายตัวไปเท่านั้นภายในอุ้งมือของเกอซีคือเหล่าผู้มีพลังฝีมือระดับปราณขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มถึง6 นายหากแต่พวกมันกลับไร้สามารถที่จะหาทางต่อกรกับนาง แม้จะได้ยินสัจจะวาจาเอ่ยกล่าวสาบานที่พากันพรั่งพรูออกมาจากปากของเหล่าบริวารทั้งหกแม่นมเฉินกลับยังไม่อาจรู้สึกคลายใจลงได้จะมีผู้ใดรู้จักความชั่วช้าของเจ้าคนพวกนี้มากเท่านางอีกมีหรือที่พวกมันจะจริงจังต่อคำสาบานมีหรือที่พวกมันจะมอบความจงรักภักดี ยอมอุทิศกายใจให้แก่คุณหนูนิสัยของคุณหนูนั้นเป็นผู้มีจิตใจดีเปี่ยมไปด้วยเมตตาเพียงทว่าสำหรับนางแล้วนางจะไม่มีวันเชื่อใจคนพวกนั้นเด็ดขาด แม่นมเฉินรู้สึกกระวนกระวายใจนักนางใคร่ปรารถนาจะเตือนคุณหนูทว่าน้ำเสียงที่เหยียดหยันของเกอซีกลับถูกเปล่งออกมาอย่างไม่รีบร้อน ดีแล้วเมื่อพวกเจ้าจริงใจข้าก็จะมอบโอกาสให้พวกเจ้าได้พลิกไม้ใบใหม่ เมื่อคนทั้งหกได้ยินเช่นนั้นต่างก็พากันปลาบปลื้มดีใจทว่ายามที่พวกมันหลุบใบหน้าลงประกายตาแห่งความโหดเหี้ยมกลับฉายพาดผ่านเข้ามา หญิงน่ารังเกียจผู้นี้ถึงกับขวัญกล้ากล้าลงทัณฑ์พวกมันรอให้พวกมันกลับไปขอความช่วยเหลือที่เรือนใหญ่หน้าหลานก่อนเถิดดูสิว่านางจะยังลำพองอยู่ได้อีกหรือไม่เมื่อถึงตอนนั้นหญิงน่ารังเกียจผู้นี้จะต้องได้รับบทเรียนที่สาสมกระดูกทั่วทุกอนูในร่างของนางจะต้องแหลกเหลวแขนขาพิการไม่อาจขยับเคลื่อนนางต้องได้ริมรสการมีชีวิตอยู่ที่ต้องร่ำร้องเรียกหาความตาย คุณหนูท่านอย่าไปเชื่อพวกมันนะเจ้าคะ แม่นมเฉินโอดครวญ ตอนที่20มีเพียงหุ่นเชิดเท่านั้นที่จะไม่ทรยศ เหล่าคนทั้งหกต่างพากันสุขสมในใจเมื่อพวกมันพากันมโนภาพอันโหดร้ายที่จะติดตามมาเบื้องหน้าหากแต่พวกมันยังไม่ทันจะได้พบฝันที่เป็นจริงเมื่อเกอซียกมือซ้ายขึ้นมาโดยที่พวกมันไม่ทันสังเกตเห็น แท่งเข็มเงินไร้เงาแทรกอยู่ในระหว่างเรียวนิ้วงามนั้น เพียงชั่วพริบตานางใช้กำลังสะบัดแท่งเข็มเงินพวกนั้นตรงเข้าหาศีรษะของคนทั้งหก อ้า พวกมันหกคนส่งเสียงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ความเย็นเยียบแทรกซึมผ่านเข้าไปถึงเนื้อสมองในศีรษะ จางซานแหงนหน้าจ้องเกอซีเขม็งด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าทำอะไรพวกเรา นิ้วเรียวของเกอซีลูบไล้ไปมาบนความแหลมคมที่ติดอยู่ปลายแส้อย่างนิ่มนวลขณะที่มุมปากของหญิงสาวเผยให้เห็นรอยยิ้มที่แฝงกลิ่นอายแห่งความกระหายเลือด ใต้หล้านี้ไม่มีสัตว์วาจาใดที่เชื่อถือได้คงมีเพียงแค่หุ่นเชิดที่ไร้ความคิดไร้จิตวิญญาณเท่านั้นที่จะไม่มีวันทรยศต่อผู้ใดเช่นนั้นแล้วเจ้าคิดว่าควรทำเยี่ยงไร เจ้าคิดจะแยกกายกับจิตของพวกเราออกจากกันหรือ จางซานและพวกที่เหลือต่างตกตะลึงหวาดหวั่นด้วยความกลัวระคนความเครียดแค้นชิงชังในตัวเกอซี หญิงน่ารังเกียจข้าจะ อา ความเจ็บแปลบแทรกผ่านเข้ามาในศีรษะกัดกร่อนเส้นประสาทถึงเนื้อในสมองพวกมันทั้งหกพยายามดิ้นรนตะเกียกตะกายข่มกั้นฝืนความรู้สึกของตนไว้หากแต่ความสามารถในการควบคุมร่างกายของพวกมันกลับเลือนหายไปสิ้นวิธีการที่เกอซีใช้เชิดหุ่นมนุษย์นั้นย่อมหาใช่วิธีการแยกจิตวิญญาณออกจากร่างตามปกติทั่วไปที่เคยพบเห็นกันซึ่งเป็นวิธีการที่ไร้คุณธรรมขัดต่อบัญชาสวรรค์เพราะเมื่อผู้ใดถูกแยกจิตวิญญาณออกจากร่างแล้วไม่เพียงคนผู้นั้นจะมีชีวิตที่ไร้ความคิดความรู้สึกเป็นเพียงมนุษย์หุ่นเชิดอย่างสมบูรณ์ถาวรเท่านั้นพวกมันจะไม่อาจรวมจิตวิญญาณเพื่อการผุดเกิดได้อีกเลยส่วนวิธีการที่เกอซีใช้กับคนพวกนี้นั้นนางแค่เพียงต้องการใช้แท่งเข็มเงินไร้เงาเพื่อควบคุมการสั่งการจากสมองของพวกมันเท่านั้นเมื่อนางมอบโอสถขนาดหนึ่งให้ พวกมันก็จะสามารถคืนสติการรับรู้ได้ในสภาพที่สลึมสลือทำให้พวกมันยอมน้อมรับและเชื่อฟังคำสั่งของนางทุกประการ เมื่อใดที่เกอซีต้องการถอนอาคมสะกดวิญญาณคุมจิตให้กับพวกมันคืนสู่สภาวะปกติ นางย่อมสามารถกระทำได้ทุกเมื่อที่ปรารถนาผ่านไปชั่วหนึ่งก้านธูปบ่าวรับใช้ทั้งหกอยู่ในสภาพที่น่าสยองพวกมันนิ่งสงบในแววตาไร้ชีวิตจิตใจสีหน้าไร้ความรู้สึก เกอซีชำเลืองสายตาที่เย็นชาแลดูพวกมันที่คืบเข่าคลานเข้ามาหาปลายเท้าของนางก่อนจะก้มลงโขกศีรษะสนั่นพื้นพร้อมเอ่ยขานนายหญิง หญิงสาวจึงเริ่มต้นสั่งการ จงจำไว้นับตั้งแต่นี้ไปไม่ว่าในเรือนเล็กแห่งนี้จะเกิดเรื่องใดขึ้นพวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้แพร่งพรายออกไปไม่ว่าจะเป็นต่อคนภายนอกหรือแม้กระทั่งคนของหน้าหลาน ขอรับนายหญิง ยังมีอีกหากข้าไม่อยู่จงถือว่าแม่นมเฉินคือนายหญิงของพวกเจ้าจงเชื่อฟังคำสั่งของนางพวกเจ้าได้ยินชัดไหม บ่าวรับใช้ทั้งหกต่างตอบรับขึ้นอย่างไม่แข็งขืนพวกมันหันไปโค้งคารวะแม่นมเฉินและหันกลับมาแสดงความเคารพต่อเกอซีผู้อยู่เบื้องหน้าเกอซีโบกมือขึ้น พวกเจ้าออกไปก่อน ส่วนลีซีเจ้าจงคุ้มกันมันไว้ อย่าให้หลุดรอดไปได้ และอย่าให้มันตาย ข้ายังมีเรื่องต้องไถ่ถามจากมัน หลังจากที่ทุกคนออกไปจากห้องแล้ว เกอซีหันกลายกลับไปหาแม่นมเฉิน ผู้มีน้ำตาเจิ่งนองบนสีหน้าที่ตกตะลึง เกอซียกข้อมือของแม่นมเฉินขึ้นตรวจจับเส้นชีพจร หาอาการบาดเจ็บที่ปรากฏขึ้นในร่าง ทว่านางกลับต้องจ้องกลับไปที่ดวงตาที่ว่างเปล่า ความงุนงงสงสัยฉายผ่านออกมาทางดวงหน้า แม่นม เส้นชีพจรปราณฝึกพลังของท่านถูกทำลายจนฉีกขาดกระนั้นหรือ เมื่อสมัยที่แม่นมเฉินถูกทำลายเส้นชีพจรปราณจนกลายเป็นผู้พิการที่ไม่อาจฝึกฝนพลังฝีมือได้นั้น คุณหนูยังเล็กนัก ย่อมจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นไม่ได้ อีกทั้งนางยังได้รับอาหารแค่เพียงพันธุ์พืชสกปรกที่ไร้สิ้นพลังกระแสจิตวิญญาณมาเนิ่นนานถึง10 ปีแล้ว จุดรวมกระแสพลังที่ตันเถียนของนางยามนี้ ไม่ต่างอันใดกับคนธรรมดาสามัญทั่วไป ด้วยเพราะผู้ลงมือคือคนที่มีพลังฝีมือสูงส่งผู้นั้น เช่นนี้แล้ว หมอผู้มีฝีมือการรักษาธรรมดา ย่อมไม่อาจทำการรักษาอาการของนางได้ ยิ่งไม่ต้องกล่าวไปถึงอาการเจ็บป่วยที่แอบแฝงซ่อนเร้น เดิมที นางยังพอมีความหวังว่าจะมีผู้รักษาอาการบาดเจ็บของตนได้ หากแต่แม้กระทั่งท่านหมอในโรงโอสถจีเชิงแห่งนครเหยียนจิง ยังถึงกับความสิ้นหวัง เช่นนั้นแล้ว นางคงทำได้แค่เพียงล้มเลิกความคิดจะฟื้นคืนสภาพร่างกาย ฟื้นฟูกระแสพลังปราณ ทว่าเหตุใดคุณหนูจึงรู้และเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเล่า